ก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนกับ อ่า คนที่ไม่ ไม่ใช่ผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่ยังช่วยตัวเองได้ยังแข็งแรง
ค่ะ
อย่างเด็กเนี่ยเราก็มีโรงเรียนให้เรียนหนังสือเลยนะ เราก็สร้างโรงเรียน เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่เลย
อืม แล้ว แล้วพ่อแม่เขาล่ะคะ
คือเด็กส่วนหนึ่งก็เพราะใช่ใช่จ้ะ
คือส่วนหนึ่งพ่อแม่เสียชีวิตด้วยโรคนี้แต่ส่วนหนึ่งที่ยังมีพ่อแม่อยู่เนี่ยพ่อแม่เขาไปอยู่ด้วยไหมคะ?
อ๋อเรา มี มีจ้ะ เรามีบ้านให้อยู่เลย มีบ้านให้อยู่มีงานให้พ่อแม่เขาทำด้วย
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
อ่า แล้วก็อยู่ฟรี กินฟรี มีงานให้ทำ ลูกก็ให้เรียนหนังสือ
โอ้โฮ
อ่า
เรียกได้ว่าการช่วยเหลือนะครับที่วัดพระบาทน้ำพุเนี่ยคือหลากหลายรูปแบบแล้วก็ครบวงจรด้วย
ค่ะ
อ่า ครบ
นะครับเรียนถามพระอาจารย์อย่างนี้นะครับว่าอ่าจริงๆแล้วที่วัดพระบาทน้ำพุเนี่ยมีมีความต้องการความขาดแคลนนะอะไรส่วนไหนบ้างแล้วก็ยังต้องการอ่ารับบริจาคไปช่วยเหลืออ่าผู้ติดเชื้ออยู่ครับ
อืม
ก็ขอ ขอแยกเป็นกลุ่มๆนะ
ค่ะ
ความช่วยเหลือโดยรวมเนี่ย ก็จะพูดง่ายว่าทุกคนจะต้องกิน
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ากินก็คือเราต้องมีข้าวสารอาหารแห้ง แล้วเราทำอาหารเองนะ มีโรงทานที่แยกกันทำอาหารทั้งหมดห้าโรงทาน
ค่ะ
เลี้ยงคนประมาณ สองพัน กว่าคนนะ
โอ้โฮ ค่ะ
ซึ่งวันวันหนึ่งก็ใช้ข้าวเยอะ แต่เครื่องปรุงอาหารเนี่ยจะเยอะมาก
ค่ะ
ครับ
ซอสซีอิ๊วน้ำปลาน้ำตาลนะ
อื้อฮือ
เรานึกภาพดูว่าทำข้าวทำอาหารวันละสามเวลาตลอดทั้งปีเนี่ยเราจะใช้น้ำปลาน้ำตาลน้ำมันพืชพวกนี้เยอะมาก
ค่ะ เยอะมาก
อันนี้ก็เป็นส่วนที่หนึ่งนะ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าแยกส่วนเราก็จะเห็นว่าส่วนที่เป็นผู้ป่วยเนี่ยก็ต้องการยาและเวชภัณฑ์
ค่ะ
เวชภัณฑ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแพมเพิร์สสำลีทิชชู่อันนี้โดยทั่วไปก็ทราบกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
น้ำยาล้างแผลนะ หรือว่าน้ำยาถูพื้นในในโรงพยาบาลนี้เป็นต้นนะ
อื้อฮือ ค่ะ
ถ้ามองไปที่เด็กก็จะมีเรื่องของอุปกรณ์การศึกษาเล่าเรียนอุปกรณ์กีฬาเสื้อผ้า
ค่ะ
นะ ตุ๊กตาเนี่ยของเล่นนะ
ค่ะ
ครับ
หนังสือการ์ตูนเนี่ยชอบมาก
อืมค่ะ
<chuckles>
ใครใครที่มีหนังสือการ์ตูนที่ไม่อ่านแล้วเนี่ยก็เอาไปบริจาคให้
ครับ
อื
น้องๆได้
ม ค่ะ
นะ
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งที่ที่เรายังไม่ได้พูดถึงเลยแต่ที่วัดจริงๆเราดูแลมาหลายปีแล้วก็
ครับ
คืออะไรคะ
คือคนชรา
คนชร
อ๋อ
คนชรา
า
คนชราที่
วัดมีคนชราอยู่ประมาณเกือบร้อยคนนะ
คนชราที่ถูกทอดทิ้งเหรอคะ?
มีมีอยู่ สองสาม แบบ แบบแรกก็คือเป็นคนชราที่เกิดจากผลกระทบของโรคเอดส์ ก็คืออาจจะเป็นแม่เป็นยายของผู้ป่วย
อ๋
ครับ
คือผู้ป่วยบางคนเนี่ยเขาอยู่กับยายสองคนเนี่ยนะ
อ ค่ะ
พอเขาตายก็จะทิ้งยายไว้ให้เรา
อื
อ่าหรือจะขอร้องเราว่าให้ยายอยู่วัดเนี่ยนะ
ม
ครับ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งบางคนเขาก็อาจจะมีพ่อแม่แก่ๆ พอ พอมาเสียชีวิตที่วัดแล้วเนี่ย บางทีพ่อแม่ก็ไม่มีทางไป
ค่ะ
อ่า เพราะลูกเคยหาเลี้ยงได้เสียชีวิตไปนะ
ค่ะ
ครับ
วัดเราก็เลยมี อ่า ส่วนงานที่ดูแลผู้สูงอายุหรือคนชรา
อืม
อนาถา นี่ต้องเรียกว่าอนาถา
ค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็เปิดกว้างขึ้น รับคนชราอนาถาอื่นๆด้วย
อื
ถ้าถ้าไม่มีลูกหลานดูแลและเจ็บป่วยพิการเนี่ย
ม
ทางวัดรับดูแล เรามีรถไปรับมาดูแลถึง
โอ้โ
ครับ
ตายเลย
ฮ
อ่า ดูแลให้ฟรีเลย
ค่ะ
ครับครับ
ซึ่งตอนนี้เราก็มีโครงการอีกอันหนึ่ง อันนี้ขอ
เชิญ
ประชาสัมพันธ์ไว้ตรงนี้
ค่ะ
ครับ
เป็นประโยชน์มากนะว่า
ค่ะ
ครับ
ตอนช่วงที่น้ำท่วมเนี่ยเราได้รับคนชราที่น้ำท่วมเนี่ยมาดูแลด้วยทั้งๆจริงๆเขาก็มีลูกหลานดูแลอยู่แต่พอบ้านน้ำท่วมปุ๊บเนี่ยไม่รู้จะเอาพ่อแม่ไปไว้ตรงไหน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะบ้านชั้นเดียวเนี่ยพอน้ำมันท่วมจนมิดหลังคาเนี่ยพ่อแม่ก็จะลำบาก
อ๋อ ก็เอาไปไว้ที่วัดเนี่ยเหรอคะ?
อ่าหลวงพ่อก็เลยก็เลยกำหนดให้เป็นนโยบายของวัดพระบาทน้ำพุว่าไม่ว่าจะเป็นคนชราจากที่ไหนก็ตามไม่ไม่ใช่เฉพาะที่ลพบุรีนะ
ค่ะ
อย่างน้ำท่วมกรุงเทพอะไรเนี่ยนะก็สามารถที่จะเอาพ่อแม่ไปฝากเราไว้ได้
อืมค่ะ
อ๋อ
แต่ต้องเป็นฝากแบบ
ชั่วคราว
ชั่วคราวไม่ใช่ฝากประจำนะพอน้ำลดก็มาเอาเลยมาเอากลับบ้านไป
ค่ะ แล้วเวลาน้ำลดนี่จริง
ครับ
ๆ นี่มี มีการไปเอากลับไหมคะ มีทิ้งไว้บ้าง
<laughs>
มีมีจ้ะมี
ไหมคะ?
มีทิ้งไว้เลยใช่ไหมครับ
<chuckles>
ให้ใช้ช่วยงานวัดอยู่เลย
ทิ้งไว้บ้าง
คือคือบางคนก็น่าเห็นใจเพราะ
<laughs> ครับ ครับ
ค่ะ
บ้านน้ำท่วมหลังน้ำท่วมเสร็จเนี่ยก็ต้องซ่อมแซมบ้าน
อาใช่ค่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรก็ขอให้พร้อมแล้วก็ช่วยมารับพ่อแม่กลับไปอยู่ด้วย
อา
อืม
ครับ
จริงๆเราดูแลได้นะ
ครับ
เป็นภาระของเราก็จริงแต่เราเราเราได้บุญ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าอยากให้เข้าใจว่าพ่อแม่เนี่ยอยากอยู่กับลูกมากกว่าอยากอยู่กับเรา
อาใช่ใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็มามารับท่านกลับดีกว่า
เดชะบุญที่วัดน้ำ
ครับ
อ่า
ไม่ท่วมด้วยนะคะ <chuckles>
ใช่ใช่ อ่า
โอ้ ไม่งั้นเรื่องใหญ่
ใช่
ที่ว่านี่มีภูเขาด้วยครับ
ค่ะ
อ่า
<chuckles>
อืมค่ะ
นะน้ำท่วมนี่ขึ้นเขาไปได้เลย
นั่น
อ่า
ใช่ไหมครับทีนี้
น่ะสิคะ ค่ะ
ก็ ก็ช่องทางนะครับในการบริจาคนิดหนึ่ง อยากให้ท่านพระอาจารย์ได้พูดสั้น
อา
ๆ นะครับว่า ถ้าเผื่อว่า คุณผู้ฟังสนใจอยากจะร่วมกันบริจาคเนี่ย อ่าบริจาคได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ?
อ่า
ค่ะ
ถ้าเอาในวินาทีนี้เลยก็มีช่องทางวิธีการบริจาคผ่านระบบโทรศัพท์มือถือ
ครับ
ยัง
อืม
พันเก้าสองสองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์นะ
ไงคะ? พันเก้า
ครับ
กดครั้งหนึ่งก็คือจะได้บริจาคสิบห้าบาทให้วัดเลย
สองสองสอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์
อ๋
อ๋อ
ใช่
อครับ
คือคือบางคนก็ทำทุกวันอยู่แล้วสิบสิบห้าบาท
กี่บาทนะคะ ครั้งหนึ่งกี่บาทนะคะสิบห้า บาทเหรอคะ
ใช่จ้ะ
ครับ
อันนี้ก็
เดี๋ยวกดกดอะไรนะคะหลวงพ่อขอขอจดนิด
เดี๋ยว ๆๆจดจดเบอร์ไว้ครับ
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
<laughs>
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
ครับ
สองสองสอง
สองสองสอง
สองศูนย์ศูนย์
สองศูนย์ศูนย์
อ่าหรือศูนย์ศูนย์ศูนย์ก็ได้จ้ะ
หรือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ก็ได้
จ้าจ้า
ครับ
อ๋อ หนึ่งพันเก้าร้อย เขาเรียกว่าอะไร <chuckles>
พัน
พันเก้าสองสอง
เมื่อสักครู่
อาพัน
อา
สอง
เก้า
พันเก้า
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
สองสองสอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ใช่
จ้า
ถ้ากดปุ๊บนี่
ครับ
สิบห้า บาทเข้าวัดทันทีเลย
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
อ๋อง่ายดีเนาะ
อ๋อ ดีจังเลยครับ
อ่ามีมี
เออ
มีที่ใช้ได้สองสามเบอร์นะสองสองสองอ่าลงท้ายนี่ก็คือศูนย์ศูนย์ศูนย์
ครับ
สองศูนย์ศูนย์
สองศูนย์ศูนย์กับศูนย์สองศูนย์
ศูนย์สองศูนย์ก็ได้อื
อ่าสามตัวนี้ใช้ได้
ครับ
ม อืม ได้เลย
คือถ้าเผื่อว่าท่านใดไม่ ไม่สะดวกในการนำข้าวของไปบริจาคที่วัด ก็ใช้โทรศัพท์มือถือนี่แหละกดได้เลย
ค่ะ
อ่า
นะครับอืม
อืม และช่องทางอื่นล่ะคะพระอาจารย์
ก็อ่าทางธนาคารหรือว่าทางตู้
ครับ
เอ ที เอ็ม นี่ก็จะมีเมนูขึ้นอยู่แล้ว
อ๋
อ๋อ
เดินอ่าก็
อ
ครับ
เข้าไปในเมนูบริจาคก็
ค่ะ
กดชื่อวัดผาน้ำพุจำนวนเงิน
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ตกลงเลย
ครับ
โอ้โฮสะดวกดีจังเลย
อ่า อ่าตู้
นะทำบุญทุกวันนี้
อะมีมีช่องทางไหนอีกไหมคะ?
อ่า อ่าถ้าจะเป็นเงินจำนวนมากขึ้นหน่อยก็โอนผ่านธนาคารก็ได้ทุกธนาคารมีบัญชีของวัด
อื
ครับ ครับ
ม
จ้ะ คน
บอกว่าจะ จะผ่านไปวัดพระบาทน้ำพุนี่ เจ้าหน้าที่ให้เลขบัญชีมาเรียบร้อย
จ้ะ ใช่จ้ะบอกถามทุกธนาคารได้เลยนะ
ครับ
ค่ะ
จ้ะ อ่า ส่วนช่องทางที่น่าจะ ดีที่สุดก็คือไปวัดเอง
ไปวัดเอง
อื
หาโอกาส
ไปดู
ม
ไปวัดใช่ๆ
บรรยากาศนะครับ
ถ้าไปเที่ยววัดแล้วจะเข้าใจว่าสิ่งที่หลวงพ่อพูดเนี่ยมัน มันเป็นยังไง
ค่ะ
ใช่ครับ
นะคน
อยากให้ไปเที่ยวกันครับ เพราะว่าไป
อา
ไปได้หลายที่นะครับ นอกจากไปวัดแล้วก็มีไปทุ่งทานตะวันก็ได้
อืม อา ใช่ใช่
<laughs> นะครับข้างทางนะครับอ่าระหว่างทาง
มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะ นะคะแล้วก็อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราไปให้กำลังใจ
ใช่ครับ
ผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้
ครับ
จ้ะ
ค่ะ
ครับ คุณลัดดาวัลย์ครับ คุณผู้ฟังครับ อ่า พระอาจารย์เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็น เป็นตัวอย่าง
ค่ะ
ที่ ที่สำคัญของจิตอาสา
ใช่ค่ะ
ในสังคมของเราเนี่ยนะครับ รวมทั้งทีมงานกระปุกบุญด้วยก็เป็น อ่า ตัวอย่างของจิตอาสาที่ช่วยเหลือโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะครับ อ่า อยากจะให้พระอาจารย์นะครับได้พูดถึงเนี่ยเรื่องของจิตอาสาในสังคม เราเป็นพระอาจารย์นี่เป็นต้นแบบนะครับให้กับคนอื่นได้ปฏิบัติตามในการช่วยเหลือตลอดมา
ค่ะ
ยี่สิบ ย่างเข้าสู่ปี ยี่สิบเอ็ด ของ ของวัดแล้วเนี่ยนะครับ
โอ้ยี่สิบเอ็ด แล้วอืมค่ะ
ใช่แล้วนะครับ ความรู้สึกนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็สิ่งที่ได้รับตอบแทนกลับมาจากการเป็นจิตอาสาครับพระอาจารย์
อา คือ คนส่วนใหญ่อาจจะยังไม่เข้า เข้าถึง เอ่อ ความสุขที่แท้จริงกับการเป็นจิตอาสาเท่าไร
ค่ะ
มันจะต้อง มันจะต้องให้กาลเวลากับการกระทำของเราเนี่ย มันหล่อหลอมไอ้ตัวนี้ขึ้นมา แต่หลวงพ่อทำมา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย มีความรู้สึกได้แล้วว่า เออ คุณค่าของเรามันอยู่ตรงนี้
ค่ะ
การช่วยเหลือคนอื่น การดูแลชีวิตคนอื่น
ครับ
เอาง่ายๆเลยว่า หลวงพ่อทำอาหารให้คน สองพัน คนกินได้ทุกวันนะ
ค่ะ
สามร้อยสิบห้า วันเนี่ย
ครับ
พอเรานึกแล้วเราจะรู้สึก เออ เรามีค่าต่อชีวิตคนนะ นะ เราได้
อืมค่ะ
ช่วยเขามีกิน คนที่กำลังเจ็บป่วย มียาให้เขากิน อ่า พ้นจากความทุกข์ทรมานจากความเจ็บป่วย
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีการเริ่มต้นนับหนึ่ง
อืม ค่ะ
เราทำครั้งเดียวเรายังไม่รู้สึกหรอก
ค่ะ
แต่ถ้าเราทำไปเป็นร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งเนี่ย เราจะรู้สึกได้ เหมือนอย่างหลวงพ่อทำเนี่ย ยี่สิบ ปีหลวงพ่อเผาคนไปหมื่นกว่าคนนะ
อื
ซึ่งไอ้ความรู้สึกนี้ถามว่า
ม
เฮ้ย เราเผาคนหมื่นคนไปได้ยังไง
ค่ะ
ครับ
นะ แต่มัน มัน มันไม่ใช่ความชั่วร้ายอะไร มันเป็นความดีนะ
ค่ะ
ครับ
พอนึกแล้ว เออ เนาะ เราได้ช่วยเขา ถ้า ถ้าเขาไม่มาตายที่วัดเขาอาจจะไปอยู่ตามข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นชีวิตที่แบบฟังดูแล้วมันน่าหดหู่นะเราได้
ครับ
ค่ะ
ช่วยเขาได้มีที่อยู่ที่กินที่ตายอย่างสงบ แล้วตายแล้วเราก็เผาให้
ค่ะ
ครับ
กระดูกที่เก็บไว้หลวงพ่อก็ยังเอามาทำบุญให้ทุกปี
อืมค่ะ
สงกรานต์ปีใหม่เงี้ย วันสำคัญสำคัญหลวงพ่อก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขา เก็บเอาไว้
ค่ะ
ยี่สิบ ปีนี่กระดูกเป็นภูเขาเลย
โอ้โฮ
นะ
คิดดูแล้วกันว่าจำนวนสักเท่าไรนะคะ
อันอันนั้นคือรูปธรรม แต่นามธรรมจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่หัวใจเราเนี่ย
ค่ะ
เรามีความรู้สึกเออ เรามีคุณค่า คุณค่าของเราเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมัน มัน มันซื้อด้วยเงินไม่ได้
ค่ะ
มันจะต้องทำด้วยความตั้งใจจริงๆ ที่จะ ช่วยช่วยคน
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นภาษาพระเนี่ยท่านเรียกตรงนี้ว่าเมตตา
ค่ะ
เมตตาธรรม คนที่ไม่มีเมตตาเป็นจิตอาสาไม่ได้หรอก
อืม ใช่ค่ะ
นะคนที่จะคิดคิดช่วยคนอื่นที่มีความปรารถนาดีกับคนอื่นนี่มันต้องเริ่มจากเมตตา
อื
สงสารเห็นอกเห็นใจเขา
ม ค่ะ
นะถ้าเรามีความสงสารเห็นอกเห็นใจเนี่ยมันจะทำให้ใจเราสละสละตัวเองได้
ค่ะ
นะไอ้จริงๆแล้วที่สิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่เนี่ย
ครับ
เราไม่ทำก็ได้
ค่ะ
จริงๆก็ไม่ได้มีใครว่าหรอก
อืมค่ะ
มันเป็นสิทธิ์ของเรา
ค่ะ
แต่เมื่อเรามีจิตที่จะอาสาทำแน่นอนว่าเออเราต้องใช้เวลาของเรานะ
ค่ะ
ใช่ไหมบางทีมันก็ต้องอะไรควักกระเป๋าบางคนเนี่ย
ครับ
อ่าอย่างอย่างเช่นน้องๆที่ขับแท็กซี่
ค่ะ
วันนี้ก็มาร่วมงานกันมากมายเลยซึ่งจริงๆเขาไปขับรถหาตังค์ดีกว่าไหม
อื ม
ได้ตังค์ดีกว่าไหม
วันนี้ก็ขาดรายได้ไปเยอะ
ถ้าพูดถึงตังค์มันดีกว่าแต่พูดถึงจิตใจล่ะ
ค่ะ อา
อ่าใช่ไหมอุ้ยมานี่ดีกว่าความสุขของคนมันอยู่ที่ใจ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ที่ตังค์ในกระเป๋า
อ๋อ
นะถึงเราได้ตังค์เนี่ยจริงอยู่แต่ว่าถ้าในใจเรามันมีทุกข์อ่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะเราไม่มีบุญไม่มีคุณงามความดีมันก็ทุกข์ใจ
ค่ะ
แต่มาอย่างนี้เอาละมาวันนี้สักวันหนึ่งสักชั่วโมงสองชั่วโมงแบ่งเวลา
อืม ค่ะ
นี่แหละทำให้ใจเราเกิดความรู้สึกอยากแบ่งปัน
อืมค่ะ
ยิ่งแบ่งปันได้มากเท่าไหร่เราจะยิ่งรู้สึกเข้าถึงความสุขในการเป็นจิตอาสาได้มากขึ้น
ครับ
แต่บางคนเนี่ยเอาแค่เอ้ยเราแค่พอมีอยู่มีกินละที่เหลือให้เขาหมดเลยอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เห็นไหมมันจะไปถึงจุดนั้น
อื
เหมือนเหมือนหลวงพ่อเนี่ยฉันข้าววันหนึ่งก็ไม่กี่คำอะ
ม
ครับ
ค่ะ
แต่ต้องทำข้าวให้คนกินวันหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนคำให้ได้
วันละสามมื้อ
ใช่สามมื้อ
ค่ะ
ครับ
คนสองพันคนกินไม่รู้กี่คำซึ่งนี่แหละมันเป็นความรู้สึกเออดีเนาะ
ค่ะ
ครับ
เราเอาแค่กินอิ่มก็พอละอ่ะ
อืม
ที่เหลือให้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดแล้วมันก็จะย้อนกลับมาได้ที่หัวใจของเราเองว่าเออ
ค่ะ
ครับ
เรามีความสุขใจนะ
หลวงพ่อบอกว่า แดดร้อนนะครับเดินตากแดดเท้า
ค่ะ
อืม
เปล่าไปเนี่ยก็ยิ้มได้
อ
อืม
เพราะใจเป็นสุข
ื ม
อืม
ที่ ที่เป็นจิตอาสา
เหมือนอิ่มที่ใจเนาะ
ใช่
ครับ
อิ่มที่ใจจริง
ใช่
ๆ
อืม
ค่ะ หลวงพ่อขาย่างก้าวเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วเนี่ย
จ้ะ
ถ้าเราจะนึกย้อนไปว่าวันแรก ๆ ตอนที่หลวงพ่อเริ่มทำเนี่ย เกิดมีเด็กแรกคลอดเนี่ย ตอนนี้เขาก็ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วสิคะ
ก็เด็กตอนแรกๆเราไม่มีเด็กนะเพิ่งจะมีเด็กผ่านไปสักสามสี่ปีมีเด็กแต่ก็อยากจะเจริญพรว่าเด็กรุ่นนั้นน่ะตายแล้ว
อ๋อ อ๋อ ไม่ได้อยู่นานถึงขนาดนี้
จ้ะ ใช่จ้ะเพราะเพราะยุคสมัยแรกๆเนี่ยมันไม่มียา
ครับ